สวัสดีค่ะคุณแม่ทุกคนหมอกิฟนะคะแพทย์หญิงอติพรชัยวงศ์นะคะหมอเป็นสูตินรีแพทย์เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์มารดาและทารกในครรภ์นะคะวันนี้นะคะก็มีคนไข้ถามหมอเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องดาวน์ซินโดรมนะคะต้องเล่าก่อนว่า คุณแม่เนี่ยอายุประมาณ 28 ปีนะคะแล้วก็ฝากครรภ์อยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะคะที่ไม่ใช่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะก็ปรึกษาเข้ามาทาง TikTok นะคะว่า คุณหมอคะพอดีว่าหนูเนี่ยฝากครรภ์อยู่แล้วก็ตอนฝากครรภ์เนี่ยคุณหมอก็แจ้งว่าหนูไม่ต้องตรวจดาวหรอกเพราะว่าลูกไม่ได้เสี่ยงเป็นดาวหรอกนะคะแล้วสรุปว่าคลอดออกมาเนี่ยลูกเป็นดาวนะคะ ลูกเป็นดาวเลยแล้วคุณแม่ก็เลยถามมาว่าจะต้องทำอย่างไรต่อดีนะคะ จะ เรียกร้องค่าเสียหายหรือว่าจะอะไรได้ไหมนะคะก็ หมอก็ต้องแจ้งก่อนว่าหนึ่งเลยนะคะ ไม่มีคำว่าไม่เสี่ยงนะคะสำหรับหญิงตั้งครรภ์ในเรื่องการเป็นดาวน์ซินโดรมนะคะและ คุณหมอสูตินรีแพทย์นะคะที่คุณแม่ฝากครรภ์ด้วยทุกแห่งนะคะ เป็นหน้าที่ของเขาอยู่แล้วที่เขาจะต้องแจ้งว่า มีความเสี่ยงเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วก็แนะนำให้คุณแม่ตรวจคัดกรองดาวนะคะ ดาวน์ซินโดรมเนี่ยการตรวจเนี่ยมันมีอยู่2แบบที่หมอเคยบอกไปแบบแรกก็คือเป็นการตรวจวินิจฉัยสำหรับหญิงตั้งครรภ์ที่มีความเสี่ยงสูงต่อการเป็นดาวน์ซินโดรมการมีลูกเป็นดาวน์ซินโดรมเช่นหญิงตั้งครรภ์ที่อายุในวันคลอดนะมากกว่าเท่ากับ35ปีความเสี่ยงนั้นจะอยู่ที่ประมาณ1ต่อ385หมายความว่าแม่ที่คลอดบุตร385คนที่อายุ35ปีในวันนั้นนะคะจะคลอดลูกออกมาเป็นดาวนะคะ ทีนี้ความเสี่ยงมันน้อยลงในแม่ที่อายุน้อยกว่านั้นเช่นแม่ที่อายุ20ปีเนี่ยนะคะวันคลอดนะก็จะเสี่ยง1ต่อ 2,000 หมายความว่าแม่ต้อง 2,000 คนแน่ถึงคลอดลูกมาเป็นดาวน์ซินโดรม1คนไม่ได้แปลว่าไม่เสี่ยงและไม่ได้แปลว่าไม่เคยมีลูกเป็นดาวแล้วแม่จะไม่เป็นดาวเพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของหมอที่ต้องแนะนำอยู่แล้วว่า คุณแม่มีความเสี่ยงต่อการเป็นดาว คุณแม่มีความเสี่ยงต่อการตั้งครรภ์ลูกเป็นดาวน์ซินโดรมเท่านี้เท่านี้ หมอมีทางเลือกให้คุณแม่ที่จะตรวจคัดกรองดาวน์ซินโดรมซึ่งการตรวจคัดกรองดาวน์ซินโดรมเนี่ยมันมีหลายแบบแบบแรกก็คือเราจะเป็นการเจาะเลือดหาสารเคมีในเลือดแม่นะคะว่ามีสารเคมีผิดปกติไหมเขาจะเจาะประมาณ4ตัวแล้วก็จะเอาไปแปลผลนะคะจะเรียกว่า Quad Test อันนี้เป็นอันที่ตรวจฟรีถ้าเป็นคนไทยมีเลข13หลักเนี่ยตรวจฟรีทุกโรงพยาบาลใกล้บ้านเลยนะคะซึ่งเราจะตรวจที่อายุครรภ์15ถึงประมาณ18 15ถึงประมาณ18สัปดาห์นะคะและถ้าเกิดว่ามีผล Quad Test เนี่ยความเสี่ยงสูงก็จะไปเจาะน้ำคร่ำต่อซึ่งเป็นการเจาะน้ำคร่ำฟรีนะคะสำหรับแม่ที่ตรวจ Quad ฟรีนะคะ อันเนี้ยแต่ว่าอันเนี้ยจะยืนยันผลได้ 82% แต่ก็ดีกว่าไม่ได้คัดกรองใช่ไหม แล้วก็อันที่2เนี่ยก็คือเป็นการตรวจ หาโครโมโซมของรกหรือทารกนั่นแหละ เพราะว่ามันจะใกล้เคียงกันที่ลอยอยู่ในเลือดแม่ จะเรียกว่าการตรวจนิปต้องทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนว่าการตรวจนิปไม่ใช่การตรวจนิปตี้นะคะ นิปตี้เนี่ยเป็นชื่อยี่ห้อ นิปเนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยจะใช้ตัวใหญ่ว่า NIPT ซึ่งจะย่อมาจาก Non-Invasive Prenatal Testing หมายความว่า เจาะ โครโมโซมของทารกหรือรกที่ลอยอยู่ในเลือดแม่แล้วเอามาตรวจ Non-invasive หมายถึงว่าไม่ต้องเจาะน้ำคร่ำไม่เสี่ยงต่อการแท้ง ผลอันนี้จะยืนยันได้ถึงเกิน 99% นะคะ บางตำราจะเขียนว่า 99.8% เลยด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นความแม่นยำค่อนข้างสูง แล้วมันหายไปไหนอีก 0.02% ล่ะ มันหายจากกรณีที่ว่าทารกเนี่ยเขาอาจจะเป็นแบบโมเสอิก หรือว่าความผิดพลาดจากการตรวจอะไรทั่วๆไป ซึ่งโมเสอิกคืออะไร โมเสอิกก็คือการที่ทารกหนึ่งคนเนี่ยเขามีโครโมโซม หลายแบบในร่างกายของตัวเอง อย่างเช่นหมอเนี่ย หมอเคยตรวจโครโมโซมของตัวเองแล้ว หมอเป็นผู้หญิงก็จะมีโครโมโซมเพศเป็น XX เนาะ แล้วก็จะมีโครโมโซมร่างกายรวมแล้วจะเป็น 46XX แล้วคุณแม่ทุกๆคนเนี่ยก็จะเป็น 46XX คุณพ่อเนี่ยเป็นผู้ชายก็จะเป็น 46XY แต่เด็กบางคนดันทะลึ่งเป็น 46XX และอีกโครโมโซมหนึ่ง slash ในร่างเดียวกันเป็น 47XXY อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็มีแบบ หมายถึงว่า 46XX slash 47XX บวก 21 อะไรเงี้ยค่ะ คือมันก็มีได้ เรียกว่าโมเสอิก ซึ่งแต่ว่ามันเจอน้อยมาก อันนี้มันก็เลยเป็น จุดที่อาจจะทำให้ตัวนิปเนี่ยตรวจผลผิดพลาดนะคะ ก็แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนิปแต่ละยี่ห้อเขาก็เคลมว่าเขามีประกันนะคะ แต่ว่าจุดที่ว่าเขามีประกันเนี่ยต้องถามดีๆว่าไอ้ประกันอันนั้นน่ะถ้าตรวจผิดจริงๆอ่ะแม่ต้องไปขึ้นศาลหรือเปล่า ต้องไปฟ้องร้องหรือเปล่า แล้วการขึ้นศาลนั้นนะใครไปด้วย แล้วจะชนะไหม ต้องคุยกับคุณหมอเจ้าของไข้ดีๆเลยนะคะ ตรงนี้ ประกันในที่ว่าเนี่ยคือแต่ละบริษัทก็เคลมว่าถ้าอ่านผลผิดเนี่ยตัวเองจะจ่าย2ล้านบ้าง4แสนบ้าง5แสนบ้างก็แล้วแต่บริษัทแล้วแต่คุยกันด้วยนะคะ จุดนี้เป็นจุดที่คุณแม่ต้องถามดีๆ ข้อดีของการตรวจนิปอีกอย่างหนึ่งก็คือนอกจากว่ามันมีความแม่นยำมากในการตรวจแล้วถึง 99.8% ในการตรวจคัดกรองดาวนะคะ เขายัง ออกค่าเจาะน้ำคร่ำให้ด้วยในกรณีที่ผลอ่านออกมาเป็นความเสี่ยงสูง คือตรงข้ามกับกวอดเนี่ยมันตรวจฟรีเนาะมันไม่ได้ความแม่นยำสูงมาก แต่มันตรวจฟรีก็ยังดีกว่าไม่ตรวจนะคะ แต่ว่า ใช่มันก็เจาะน้ำคร่ำฟรีเหมือนกันในกรณีที่ความเสี่ยงสูงแค่ต่างกันที่ว่ามัน ตัว detection rate หรือว่าความแม่นยำเนี่ยมันต่างกันก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แล้วก็อันสุดท้ายจริงๆก็ไม่สุดท้ายแต่ว่าเป็นหลักๆที่เขาแนะนำให้ตรวจกันก็คือการตรวจคัดกรองดาวด้วยการอัลตราซาวด์อันเนี้ยถามว่าหลุดไหมคือต่อให้อัลตราซาวด์อย่างละเอียดแล้วดูทุกอย่างแล้วใน อาการที่ในแบบโครงสร้างของทารกที่จะเป็นดาว เช่นทารกดาวเนี่ยเขามักจะไม่มีกระดูกสันจมูกเนาะหรือเรียกว่า nasal bone เขามักจะมีหัวใจ ที่ผิดปกติ เช่นผนังกั้นห้องหัวใจด้านบน บนขวากับบนซ้ายรั่ว และล่างขวากับล่างซ้ายรั่วเนี่ยนะคะ หรือเรียกว่า AVSD นะคะ ก็คือแบบ แทบไม่มีผนังกั้นห้องหัวใจเลยว่างั้น แต่ว่าก็มีเด็กดาวบางคนประมาณ 20% นะคะ ที่หัวใจเขาปกติ อัลตราซาวด์อย่างละเอียดแล้วก็ปกติเลยนะคะ ก็แปลว่าการอัลตราซาวด์เพียงอย่างเดียวเนี่ยไม่สามารถบอกได้ว่าลูกคุณแม่ไม่เป็นดาวนะคะ อันนี้ต้องทำความเข้าใจไว้ก่อน อย่างเคสที่คลินิกหมอเนี่ย หมอจะบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าเอ้ยคุณแม่ ต่อให้อายุไม่ถึง 35 และไม่มีใครในบ้านที่เป็นดาว ไม่มีลูกคนก่อนที่เป็นดาว แต่ว่ายังมีความจำเป็นที่จะตรวจคัดกรอง ถ้าไม่อยากแบบเสียเงินตรวจนิป 8,000 9,000 นะคะ ของที่คลินิกหมอก็จะราคา 8,900 บาท ถ้าไม่อยากเสียเงินตรวจเนี่ย ก็ต้องตรวจกวดที่โรงพยาบาล หรือจะตรวจทั้ง2อย่างเลยก็ได้ยินดี เพราะว่าที่โรงพยาบาลยังไงตรวจฟรีอยู่แล้วนะคะ ก็อันนี้เป็นคร่าวๆเรื่องนี้อยากจะให้ทำความเข้าใจเรื่องนี้กันนะคะ ส่วนเรื่องการแบบเรียกร้องค่าเสียหายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะต้องคุยกันดีๆ หมายถึงว่า ก็ ขึ้นอยู่กับตัวแม่แล้วว่าแม่จะคุยกับคุณหมอที่ฝากครรภ์ด้วยว่ายังไงนะคะ อันนี้นะ